ช่างไฟรับจ้างนะครับขึ้นไปต่อไฟเข้าบ้านทีนี้เกิดพลาดนะครับถูกไฟฟ้าช็อตเสียชีวิตครับ เกิดเหตุผู้ถูกไฟช็อตเสียชีวิตอยู่บนเสาไฟฟ้าริมถนน ภายในซอยที่หน้าบ้านเลขที่ 15/2 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองปลืออำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับที่เกิดเหตุเนี่ย พบผู้เสียชีวิตนะครับคือคุณมนตรีสมบูรณ์เป็นชาวอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีเจ้าที่กำลังใช้เครนนะครับนำร่างลงมาจากบนเสาไฟ ก็พบว่ามีร่องรอยของการถูกไฟช็อตบริเวณท้องแล้วก็มีรอยไหม้เป็นทางยาวครับ สวมใส่กางเกงยีนขา3ส่วนเสื้อยืดแขนยาวแล้วก็ไม่ได้สวมถุงมือและรองเท้า safety นะครับ ทีนี้จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ครับเล่าให้ฟังว่าตัวเองเนี่ยอยู่ภายในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงร้องดังเดียวนะครับมาจากเสาไฟฟ้าก็เลยรีบออกมาดูแล้วก็พบนายมนตรีเนี่ยหมดสติอยู่บนยอดเสา จากนั้นก็รีบหาไขควงมาหมุนถอดสายไฟฟ้าออกนะครับเพื่อให้สายไฟเนี่ยออกจากหม้อแปลงเป็นการตัดกระแสไฟจากนั้นก็รีบแจ้งขอความช่วยเหลือใช้เวลาเนี่ยประมาณเกือบ1ชั่วโมง ถึงจะสามารถนำตัวผู้เสียชีวิตลงมาได้นะครับ โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นช่างไฟรับจ้างทั่วไปก่อนหน้านี้ผู้ตายได้รับงานจากผู้รับเหมา ให้ลากสายไฟจากอีกต้นไปอีกต้นหนึ่งนะครับวันนั้นเนี่ย ขึ้นมาแล้ว หลายต้นด้วยกันนะครับเพื่อต่อสายไฟ แล้วมาพอมาถึงต้นนี้เนี่ยเกิดพลาดนะครับถูกกระแสไฟฟ้าช็อตกระทั่งเสียชีวิต ทางด้านของนายนฤศรผู้รับเหมาครับเล่าให้ฟังว่าผู้ตายได้รับงานลากสายไฟฟ้า ต้นต่อต้นนะครับโดยขอบเขตก็คือให้ลากสายไฟอย่างเดียวนะครับแต่วันนั้นเนี่ยผู้ตายแอบไปต่อไฟกระทั่งถูกไฟฟ้าดูดแล้วก็เสียชีวิตทั้งนี้ก็ห้ามแล้วนะครับเรื่องการต่อไฟฟ้าเพราะว่าต้องมีอุปกรณ์ safety นะครับเกิดพลาดก็เลยโดนช็อตเสียชีวิตนะครับแสดงความเสียใจด้วยนะครับ